รูปที่มีแกนสมมาตร วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ห้องเรียนครู Rujirek จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถระบุรูปที่มีแกนสมมาตรได้ สอง ให้เหตุผล สื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ สาม ใฝ่เรียนรู้กระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ โอ้โห มีรูปเรขาคณิตมากมายเลย นักเรียนบอกครูได้หรือไม่ว่ามีรูปเรขาคณิตชนิดใดบ้าง รูปที่ไม่มีด้านไม่มีมุม ขอบของรูปมีลักษณะโค้งเรียบเรียกว่าวงกลม ส่วนวงรียาวกว่าวงกลมนั้นเอง รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปที่มีจำนวนด้านและจำนวนมุมเท่ากัน ซึ่งจะเป็นชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนั้นๆ เช่นรูปที่มีแปดด้านแปดมุม จะมีชื่อเรียกชื่อว่ารูปแปดเหลี่ยมเป็นต้น รูปที่มีแกนสมมาตรคือรูปที่พับแล้วสองข้างของรอยพับทับกันสนิทเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร แกนสมมาตรคือรอยพับที่เกิดขึ้นในแต่ละรูปที่ทำให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิท รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรคือรูปที่ไม่สามารถพับให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิท เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตร มาลองทำแบบฝึกหัดกันเถอะ ถ้าพับตามเส้นร้อยประในรูป รอยพับเป็นแกนสมมาตรหรือไม่ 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 นักเรียนคะ เรามาลองลากเส้นเขียนแกนสมมาตรสักหนึ่งแกนกันเถอะ เป็นอย่างไรบ้างคะ รู้จักรูปที่มีแกนสมมาตรและไม่มีแกนสมมาตรหรือยัง หวังว่าคลิปที่จัดทำจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนแล้วพบกันใหม่